ไง
เฮ้ยพี่ดิคิดอย่างเดียว
พี่ดังอัดเสียงเงี้ย ผมว่าเบื่อจริง
อะไรนะ ไอ ซี from โอ ซี วอ ทู
อ่า ไอซี
ถุยไม่บอกอ่ะ
ไอ ซี from O T ว่าเอ่อเอ่อ ไอ ซี เออ โอ ซี from ไอ ซี
ก็ไอ
วอ ทู
ไอซีทำผิดหน้าที่อะมาดึงสายเองเลย
วอทู
ดูเขาอัดเป็นหลักฐานอย่างเงี้ย
เอาเป็นหลักฐานเลย
อัดไว้อัดไว้
ก็อยากรู้ว่าลงหนึ่งเป็นยังไง ไม่ถ้าอยู่ใกล้น่าจะถุยเลย ไอ้ห่าเอ้ย
ผมในใจโอ้โหขนาดวอนี่ยังเหนือเนาะ
มาไปไปไปได้ยินที่ไหนมา
ก็ตอนไปซ้อมในบีซีเนี่ยตอนที่รวมกันอ่ะ
ขนาดวอนี่ยังเหนือ
อ่า
พี่บ้านเอฟเอ็มพี่พี่บ้าน
ไหนไหน
นี่ไง
เป็นอะไรมาอ่าดับเบิล
อืมโอ้เอฟเอ็ม
หืม
มวนปะ
เออใครเนี่ยอยู่มวนอยู่
โอดินปัส
ดีเยอะเออดีเยอะมวนเนี่ยใครแน่เขาว่า
สุดยอดแล้ว
มาที่อ่ะ
ใครแน่
ของเราไง สองร้อย
มีแต่คนเก่งๆคึกคักขนาด
ไม่รู้
อ๋ออ่า
เมื่อก่อนในกล้องแบบนี้ได้รับความนิยมมากเลยนะ
โดยเฉพาะไอซี่
เพราะเมื่อก่อนไอ้กล้อง
<laughs> เศร้าเอา
ดี เอส แอลอาร์
สมองซะมา
มันแพงเลยนะแพงมาก
เดี๋ยวงานสิเขา
อ่ะแล้วนี่มันไหม้ตรงไหนเนี่ยไม่เห็นรอยไหม้
เอาแล้วใครจะเก็บไว้เราบ้าไม่ใช่ซูนามินะเก็บซากไว้ให้ดู
อุ้ยเบนซ์สุดยอดเลย สุดยอดตุ้ย
แต่ลิงมันก็ขึ้นได้นะอาจารย์เอ้ย
แพ้
อุ้ยราคาน้ำมันถูกเนี่ยยี่สิบเจ็ดบาท
เสียดายรถมากเลยอะ
เป็นอย่าง
นี่ปั๊มสวัสดิการป่ะเนี่ย
น้ำมัน
ลิงไหม
เอา
มันปีนขึ้นปีนลง
เฮ้ยเปิดเปิดโทรศัพท์กันหรือยังอ่ะ
อ๋อ เปิดแล้วเปิดแล้วไม่จะเมียตามเหมือนแกหรอกเขาไม่เปิดเขาก็อยู่ได้
โอ้ยแค่สองร้อยสามห้าบาท
ใช่ไหมใช่ไหมบี
อืม
ไม่ต้องเปิดก็อยู่ได้เหมือน
ครับ
กรหรอกเมียตามตลอดเลย
เมื่อกี้เจ๊เชษเดินตูดงอนเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงแกเล่าอีกทีดิ
นี่คาสโนว่า
แกแกตูดงอน
เลย
น้อยไหม
กี้กี้ล้อเล่นนะแกแกนึกว่าจริง
เลย
อืมแกตูดงอนไปเลยแกงอนไปเลย
แล้วให้แกจะแก้ไขยังไง
เดี๋ยวให้จอยจับตูดทีนึงก็หายละ
ได้ลากบัตรคืนปะ
ฮะ
ต้องครับ
นะ
ได้แรกเข้ามาเมื่อไหร่
แลกไปแล้วครับ
แรงหมดแล้วนี่
แลกไปหมดแล้ว
อ๋องั้นกลับไปเลยครับกลับไปเลย
มีพี่น้อยคนเดียวน่ะ
มีน้อยแหละไม่แลก
โอเค
แกรถอะไร